มีพี่น้องหลายคนนะครับ ที่ถามผมมาหลายนะครับ ว่าบ่าวเจ๋งใช้ไฟยี่ห้อใดครับ ไต้กบ และก็ไต้อึ่งนะครับ อ่ะ ผมจะแนะนำนะครับ อยู่หน้าผมนี่มีอยู่สองยี่ห้อนะครับ สองยี่ห้อนะครับ ผมจะแนะนำยี่ห้อที่ไต้กบ ยี่ห้อแรกเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งกล่องไว้ได้ดีนะครับ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันน่าจะเป็นตาช้างนะครับ ตาช้างรุ่น 471 นะครับ รีดนะครับผม ครับ รุ่นแสงสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ไต้กบนะครับ ให้ดีที่สุดเลยนะครับ มันจะมีบาใสนะครับ ครับ บาใสครับ บาใสนี่จะติดไฟหม้อแบตมาเลยนะครับ บาเหลืองนะครับ จะอยู่ในถุงนี้นะครับ ผมแกะบาใสออกแล้วผมเอาบาเหลืองมาใส่นะครับ การที่เราจะไต้กบนะครับ ไต้กบให้เห็นตากบดีที่สุดนะครับ ให้ใส่บาเหลืองนะครับ นี่ครับ บาเหลืองนะครับ มันจะจับตากบแบบ มันจะโฟกัสกว่าบาขาวนะครับ นี่ครับ วิธีการไต้นะครับ ตัวนี้ ผมคิดว่ามันเป็นบาที่ดีแฮงนะครับ ดีที่สุดนะครับ ไต้เห็นชัดนะครับ ไฟมันจะบ่ค่อยกว้างนะครับ ไฟมันจะป้อมเข้าไปนะครับ และส่องระยะส่องนี่จะอยู่ประมาณ 300 เมตรนี่คือไกลๆ เลยนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีปรับอยู่สองโหมดนะครับ นี่ครับ โหมดที่ผมไต้นะครับ ไต้กบอีหลีผมจะปรับหุ่งนะครับ นี่โหมดนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราปรับเบาลงอีก มันก็จะเป็นลงมาประมาณนี้นะครับ มันมีสองสเต็ปนะครับ นี่คือ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ไต้กบ ผมแนะนำให้ใส่บานี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ บามันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ นี่ครับ ข้างหน้ามันจะเป็นจั่งซี้นะครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ เพราะว่ามีพี่ๆ น้องๆ หลายคนทักมาหาผมหลายแฮงว่าบ่าวเจ๋ง เจ้าใช้ไฟยี่ห้อใดนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าให้ดีสุดไต้กบก็คือยี่ห้อนี้นะครับ ครับ โอเค ถัดมาจากบาน้ำเงินนะครับ มาเป็นบานี่ ตัวนี้ก็เป็นบา เป็นตาช้างนะครับ รุ่น 631 นะครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ครับ ถามว่าดีบ่ครับ ไต้กบก็ดีนะครับ ไต้กบดีนะครับ ยี่ห้อนี้ครับ แต่ให้เลือกสองบานะครับ ดีทั้งสอง แต่หาให้เลือกดีที่สุดนะครับ ผมมักบานี้นะครับ แต่บานี้ก็บ่แม่นว่าไต้บ่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะดีอย่างหนึ่งนะครับ ดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถปรับโหมด ปรับระดับได้นะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่พี่ๆ น้อง มันจะหมุนนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ นี่ นี่ครับ หมุนขึ้นหมุนลง นี่ครับ เห็นบ่ครับ ดัชนีมันเนี่ย ถ้าเราเอาขึ้นสูงสุดปุ๊บ พี่ๆ น้องๆ เห็นบ่ครับ สูงสุดเลยนะครับ แบบสุดเลยนะครับ ชัดๆ มันจะเตือนเป็นคล้ายๆ ตัวเลขนะครับ คือจั่งเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆ แบตโทรศัพท์นี่นะครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ ตัวนี้ถ้าเราเอาขึ้นสุดนะครับ มันก็ 96 นะครับ เหลืออยู่ 95 เปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งหมายความว่าได้ทั้งเบิดอยู่ 6 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ถ้าผมปรับลงอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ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  ปรับลงอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ถ้าไฟอ่อนๆ นะครับ นี่ครับ ปรับลงไฟอ่อนๆ ชั่วโมงมันอาจจะประมาณ 15 ชั่วโมงจึงจะเบิดนะครับ ถ้าปรับอ่อนอีหลีนะครับ นี่ เหลือ 19 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งหมายความว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเฮาปรับสุดนะครับ เวลาการใช้งานของไฟตัวนี้นะครับ แบบฮุ่งแบบชัดสุดนะครับ มันจะได้แค่ 6 ชั่วโมงนะครับ ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเฮาปรับตามลำดับมา อ่ะ ปรับตามลำดับมานะครับ ให้อ่อนลง อ่อนลงนะครับ จากจะเบิด 6 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเบิด 15 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ พี่ๆ น้องๆ ตัวนี้ผมก็สาธิตให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะครับ นี่ครับ พี่ๆ น้องๆ สังเกตเบิ่งนะครับ ตัวนี้คือ ผมปรับสุดนะครับ มันจะได้ 6 ชั่วโมง อ่ะ ผมปรับแบบอ่อนๆ ลงนะครับ จักเปอร์เซ็นต์อุ้มตอนนี้ เห็นชัดบ่ เหลือจักชั่วโมง
8
เหลือ 8 ตัวนี้ล่ะ
14
ครับ ตัวนี้คือผมปรับ 14 นะครับ มันจะปรับอ่อนๆ ลงนะครับ แต่ก็สามารถเห็นนะครับ ปรับลงอีก
20
ครับ ตัวนี้คือการแนะนำของผมนะครับ หม้อตัวนี้นะ พี่ๆ น้องๆ มันเป็นกล่องตัวนี้นะครับ ให้พี่ๆ น้องๆ สังเกตมึง <coughs> มันดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบาไฟตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่ ให้ไต้กบ ให้ไต้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไต้กบก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือมันดีทุกอย่างก็คือว่าจั่งใดครับ เวลาเฮาไปส่องอีหยังนะครับ ส่องหรือเฮาเฮ็ดงานตอนกลางคืนนะครับ มันสามารถปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดให้มันสว่างน้อยที่สุดนะครับ เอาง่ายๆ ครับ ก็คือมันจั่งบ่เสียสายตาเฮาครับ นะครับ มันสามารถปรับโหมดลงได้เรื่อยๆ นะครับ แบบเฮาบ่ต้องไปหรี่ไฟให้มันแฮงๆ นะครับ หรี่ไฟให้มันน้อยๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถเห็นได้นะครับ เห็นได้นะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานเฮานำนะครับ ไฟประมาณนี้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับไฟสองยี่ห้อนี้นะครับ ตัวใดควรจะใช้ในการไต้กบ ตัวใดควรจะใช้ในการเฮ็ดอีหยังต่างๆ เกี่ยวกับจะว่าจั่งใดนะอุ้ม แบบว่าส่องอีหยังที่มันบ่สำคัญนะครับ แบบเฮ็ดงานตอนกลางคืนนะครับ อาจจะปรับลงให้มันเหลือน้อยๆ นะครับ ให้มันเห็น ให้มันบ่ชัดแฮงนะครับ มันจั่งบ่เสียสายตาเฮา นี่ครับ สำหรับไฟสองหม้อนี่ครับ มาแนะนำนะครับ อ่ะ ถ้าให้แนะนำไปไต้อึ่งนะครับ เอาจั่งซี้เนาะ ไต้กบครับ ให้ใส่บานี่นะครับ นี่ครับ บาน้ำเงินนะครับ ไต้อึ่งครับ ให้ใส่บานี่นะครับ ให้ใส่บานี่นะครับ อ่ะ โอเค พี่น้อง มื้อนี้ผมกะมาแนะนำให้พี่ให้น้องได้ฟังกัน ในการเลือกซื้อไฟในการส่องกบนะครับ แล้วก็ส่องอึ่ง แล้วก็เฮ็ดอิหยังต่างๆ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถืกอกโดนใจพี่น้องบ่เล็กก็น้อยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ